คือเรื่องเล่าสาธิตท่านผู้ชม และพบกันพรุ่งนี้ในเรื่องเล่าเช้านี้ผมจะปิดท้าย หนุ่มคนหนึ่งตั้งแผงไข่ตากแดดไว้ตั้งแต่เช้ายันบ่าย ปรากฏว่ามันเป็นไข่ลวกพลังแสงอาทิตย์เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชช่วงเย็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมอะค่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมเป็นวันเดียวกับที่ร้อนจนรางรถไฟคด
นี่ นั่นแหละ
เขาไปซื้อไข่มาเย็นวันที่หนึ่งแล้วก็ตั้งเอาไว้บนหลังรถกระบะเพราะว่าเขาจะเอามาทำเมนูไข่ตุ๋นขายไงคะ
แล้ว
ปรากฏบ่ายสองวันถัดมาแผงบนสุดกลายเป็นไข่ลวกไปแล้วนะคะ
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์บอกมันเป็นไปได้เพราะความร้อนสูงและเวลานานตากแดดแต่ไม่แนะนำให้กินใช่ไหม
เพราะว่ามันยังไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ทั้งหมดค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
괜찮아요. 괜찮아. 괜찮아.
आकाश है कोई प्रेम कवि, मैं उसकी लिखी कविता। मेरे जैसा कोई नहीं आया जग।